จ้าพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับทิดโยฮาจังจ้า มานะครับนี่ ข้าวไข่เจียวร้อนๆคือเก่าพี่น้อง มาจ้า กินข้าวนะครับ มา ฟังผมเป่าพิณจัก เพลงบ่พี่น้อง แค่นี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง ไม่ไหวแล้วจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวกับทิดโยจ้า หิวข้าวเหลือเกินนะจ้า ข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยจ้าพี่น้องมา เสียบ